ได้เวลาออกทัวร์อีกแล้ว วันนี้ขึ้น M81 ไปเมืองกาญจนบุรี
ขึ้นได้เหรอ
กาญจนบุรี
ไม่รู้
นะครับ ไป
ไม่รู้ได้ไม่ได้
ล่องเรือกระด้ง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 
พวกเลยก็ใส่เสื้อแดง
ถึงบานาน่ารีสอร์ทแล้ว
แสงก็ใส่เสื้อลายเศร้าให้พี่อายรำกับพี่ชายหน่อยสิพระบาทคนดีเขารำทุกทีแล้วก็นุ่มเบืองเปียวพี่หาย
เอาละ
เราควรจะว่าแต่ควรจะที่โซ่เรารำคาญ เมียนางเมีย
บานาน่าคอฟฟี่
ทำงานเงินในบ้านจะไม่เคยมี
ภาษาเวียดนามไปลงเรือ ลงเรือกระด้งที่เวียดนามนะจ๊ะบุรี เวียดนามนะจ๊ะบุรีไง เวียดนามนะจ๊ะบุรี ครับ โอเคเยี่ยมมากวันนี้เดี๋ยวไปลงเรือกันนะคะลงเรืออะไรนะ
กระด้ง
กระด้ง
ที่บานาน่า
ที่บานาน่ารีสอร์ทกาญจนบุรีกาญจนบุรี มีสาวเวียดนามมาคอยต้อนรับอยู่นี่เห็นไหม
สวัสดีค่ะ
อ้าว
ที่นี่
พูดไทยได้เลย
คือพูดได้สองภาษา
อ๋อสองภาษาเหรอภาษาคนด้วย
ที่นี่นะคะกาญจนบุรีนะคะบานาน่ารีสอร์ทค่ะ เรามีเรือกระด้งนะคะ ให้ทุกคนเล่นสนุกสนานกับโค้งน้ำที่เป็นรูปตัวยู
โอเค
และหลังจากที่กลับจากล่องเรือกระด้งแล้วนะคะ เราจะชมสวนผลไม้ของเราต่างๆนะคะ เป็นสวน ไม่มีเคมีนะคะปลอดสารค่ะ
วันนี้พาสาวเวียดนาม ไปลงเรือ เรือกระด้ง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 พาสาวเวียดนามไปลงเรือกระด้งไป นี่ ที่นี่ Banana Resort
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะหันหน้ามา
ตอนเดินขึ้นไม่ใช่ตอนเดินลงนี่แหละ
รอลงเรือ ที่กาญจนบุรี ครับบานาน่ารีสอร์ทครับ สุดยอดครับเขามีเรือเขามีแพเปียกเลยนะพรุ่งนี้ลงแพเปียกกันไหม ลงนะ แพเปียกไอ้เล่นน้ำสนุกดี โอเควันนี้ไปเวียดนาม ล่องเรือหารัก
ล่องกระด้ง
ในบนเรือกระด้งล่องเรือหารัก ยังหาไม่เจอเลย อยากจะเจอคนเสื้อสีชมพูอ่ะสีชมพู เนี่ย เจอเนี่ย คนเสื้อสีชมพูเนี่ย
ใครมีแฟนคะ
เมื่อกี้ถามว่า ฮักกันบ่ได้ดอก เฮ็ดหยังบ่ได้
มีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้วบ่ บ่ บ่มีคนเดียว
บ่มีแฟน
บ่มีคนเดียว
มีใครเอา
บ่มีผู้เดียว
บ่มีใครเอา
ไม่มีแฟน มีสามีเลย
อ่ะ
มีสามีตายไปแล้ว
ไอ้ยา
มีสามี
มีใหม่ได้ มีใหม่ได้
เราเชื่อว่าคุณทำได้ เป็นไรอะ ตะคริวกิน โอ้โห ว่ายน้ำมาแล้ว ตะคริวกิน คนละพี่ คนละพี่ ทนไว้แล้วครับ ลง ลง ข้ามคลอง ข้ามคลองที่ว่าห่างไกล รักมันฝังกุหลาบไว้ทำมาในความเต็มใจ
สู่ขอแก้วตาของพี่จะยกขันหมากไปหา ที่กาญจนบุรี
เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำ คนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
Rolling, rolling, rolling on the river. Rolling, rolling, rolling on the river Kwai กาญจนบุรีนะครับพี่น้อง เฮ้ย Rolling on the river Kwai.
โอเค สวยครับ ได้ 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 โอ้ย
นั่งรถงามด้วยศักดิ์ศรี ยามพี่ล่องเรือมาตามภาษาบ้านเรา
โอ้ สาวเวียดนามสองคนนี่เต้นกันแหลกลาญ
มาประชันกันนะ
ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวร้องอย่างนี้
เดี๋ยวออกจากสลิง
ฟื้นคนเมื่อคืนที่เห็นก็เป็นเพื่อนกัน แต่บังอย่าเติมโปรโมชั่นเสริมหมดไป
เดี๋ยว
มีแฟนใหม่ ทิ้งชาวนาไร่ไปกับหนุ่มเศรษฐี
น้องลืมเรือบน นั่งรถอารามงามด้วยศักดิ์ศรียามพี่ล่องเรือมาตามภาษาบ้านเราหาคนงามถามข่าวมองหาสาวมาดี
เขาเรียกว่าทุลักทุเลทัวร์ ขึ้นเรือไม่ได้ไอ้ขึ้นจากเรือไม่ได้ ขึ้นจากเรือไม่ได้ ทุลักทุเลทัวร์ไง
จะได้คำลาว
โอเค น้ำหนักมันเกิน นี่
ขายท่านนี้ที่ไหนนะขอบเรือ
โอเค โอเค เยี่ยมมาก โอเค เยี่ยมไหมสนุกไหม สนุกหรือเปล่า
ม่วนหลายเด้อ
ม่วนหลายม่วนหลายเนี่ย
สุดยอด
แม่น้ำแควน้อย กาญจนบุรีครับวันนี้
สุดปลายทางแล้ว
เรือกระด้ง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 นี่มีฝรั่งมาพิมพ์ด้วยฝรั่งทับทิมนี่ยังใหญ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 ่ อันนี้คือ banana อันนี้คือ banana ชื่อของแบรนด์ที่นี่เลย Banana Resort and Banana ครับโรเซ่คือดอกกุหลาบ
เป็นไวน์ฝรั่ง
อ๋อไวน์ฝรั่ง
เอาตามกันทานตรงนี้ได้อย่างเงี้ย ทานนี้แปรเนี่ยได้เอาแปรได้แปร
นี่อะไรเนี่ยอะไร
อันนี้เป็นมันเบอรี่
มันเบอรี่อ๋อที่
อันนี้จะทาน
โอเคเมื่อกี้เราผ่านสวนมันเบอรี่มา มันเบอรี่เยอะแยะเลยนี่ตอนนี้มันกลายเป็นไวน์แล้ว อันนี้สุดแรงน้ำขาวไม่ใช่น้ำขาว 40 ดีกรี เรามาจากมันบุรีสองเท่าของพวกนี้
เดี๋ยวสนใจขวดไหนก็ซื้อนะ
อุ้ย จี๊ดจ๊าด
อันนี้จี๊ดจ๊าดเหลือเกิน